เจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะห่อนึ่งไก่เจ้า ไก่เมืองเนาะเจ้า ใส่ข้าวคั่วเจ้า ผักนี่เฮาก็เก็บแถวบ้านนะเจ้า มีผักตี้เฮาเก็บแถวบ้านนี่ก็จะมีผักแหบนะเจ้า ผักละตี้เฮาปลูกไว้นะเจ้า ผักเผ็ด ตูนเจ้า แล้วก็มีผักแส่ว แล้วก็มีผักอะหยังก็ อะหยังแหมหลายอย่างอยู่นะเจ้า หมากฮอย ยอดหมากฮอยอะเจ้า เฮาฆ่าไก่คนเดียวเนาะเจ้า แหมคนเดียวหมดเลยเจ้า เฮาก็จะมากกไก่แล้วก็เตรียมของเอาไว้เลยเนาะเจ้า เฮาจะเยียะไก่แค่เกิ่งตั๋วเนาะเจ้า แหมเกิ่งตั๋วนี่เฮาจะเอาไปต้มกิ๋นนะเจ้า ต้มส้มเจ้า ต้มเก็มนะเจ้า วันนี้ก็เป๋นวันหยุดเจ้า เฮาก็เลยมาเยียะกิ๋นเนาะเจ้า เนี่ยเจ้า เฮาเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเจ้า ได้ประมาณนี้เจ้า มีไก่เนาะเจ้า ไก่เมืองเจ้า แล้วก็ผักตี้เฮาเก็บมาจากตี้เฮาปลูกเจ้า แถวบ้านเจ้า มีข้าวคั่วเจ้า ต๋ำคนเดียวเนาะเจ้า สดๆ เลยเนาะเจ้า แล้วก็มีพริกเจ้า พริกแก๋งก็ต๋ำคนเดียวเจ้า มีจะไคร้ หอมแดง หอมขาว ขิงข่านะเจ้า กะปิต๋ำหื้อละเอียดเลยเนาะเจ้า จากนั้นเฮาก็มาคั่วเจ้า คั่วไก่เนาะเจ้า ใส่พริก ใส่หยังเรียบร้อย แล้วก็คั่วหื้อแห้มๆ เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ผักตี้เฮาเก็บมาลงไปเจ้า ใส่ผักเนาะเจ้า นั่นก็กวนหื้อเข้ากั๋นเจ้า ตี้คั่วนี่เฮาจะคั่วบ่แห้มเต้าใด บ่สุกเต้าใดเนาะเจ้า เอามีน้ำหื้อหน้อยเนาะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาจะใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะเจ้า รอหื้อผักมันโยมหื้อหน้อยเจ้า ห่อนึ่งเมืองๆ เลยเจ้า อยากกิ๋นเจ้าเลยเนี่ยนะเจ้า คนไปเรื่อยๆ เจ้า หื้อเข้ากั๋นเจ้า หื้อผักมันโยมหื้อหน้อยเจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสเจ้า มีชูรส รสดี ซีอิ๊ว น้ำหยังก็ใส่ลงไปเลยเจ้า จ๋างหยังก็จิ้มผ่อเนาะเจ้า <coughs> เริ่มหอมแล้วเจ้า น้ำผักเริ่มออกแล้วเจ้า เฮาจะบ่คั่วหื้อไก่มันสุกเต้าใดเนาะเจ้า หื้อพอดีเนาะเจ้า ใจ๊ไฟก๋างๆ เนาะเจ้า บ่ใจ๊ไฟแฮงล้ำเนาะเจ้า พอผักเริ่มจะโยมแล้วเจ้า เฮาก็จะใส่หยังก็ ข้าวคั่วเจ้า ใผมักนักก็ใส่นัก ใผมักน้อยก็ใส่หื้อน้อยก็ได้เจ้า อันนี้เฮาต๋ำต๋อนใดเฮาใส่หมดเลยเจ้า เน้นข้าวคั่วเนาะเจ้า ใส่กำน้อยแล้วก็ก่อยๆ กวนไปเจ้า ต้องหมั่นกวนหน่อยนะเจ้า ข้าวคั่วเจ้า ถ้าบ่กวนมันก็จะเป๋นก้อนๆ เจ้า ใส่กำน้อยกำน้อยแล้วก็กวนไปเรื่อยๆ เจ้า เนี่ย เสร็จแล้วเฮาก็มาห่อเจ้า ห่อเฮาก็ได้ประมาณนี้เจ้า เนี่ย หลายห่ออยู่นะเจ้า อันนี้ห่อข้าวคั่วนักหน่อยเจ้า <laughs> อันนี้ก็ห่อพิเศษก็มี ห่อน้อยห่อหยังก็มีเจ้า เก็บไว้กิ๋นได้หลายวันเจ้า แล้วก็มาใส่ไหนึ่งเจ้า ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำอุ่นๆ เนี่ยเจ้า ได้หลายห่อเจ้า กึ่งตั๋วบ่ได้ ตั๋วใหญ่อยู่นะเจ้า เสร็จแล้วก็ไปใส่หม้อนึ่งเลยเจ้า ตี้เฮาตั้งน้ำเตรียมไว้เจ้า นึ่งไว้สัก 30 นาทีเจ้า แล้วก็มาผ่อกั๋นแหมกำเนาะเจ้า ใจ๊ไฟก๋างๆ เนาะเจ้า บ่ต้องแฮงล้ำก็ได้เนาะเจ้า เนี่ย เสร็จแล้วเจ้า สุกแล้วเจ้า เฮาก็มาเปิดผ่อเนาะเจ้า หน้าต๋าเป๋นจาใดเจ้า อุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า ลำๆ เลยเจ้า มาเจ้า เปิดผ่อเจ้า ฮ้อนๆ เจ้า อุ่นๆ เลยเจ้า หน้าต๋าประมาณนี้เลยเจ้า ข้าวคั่วนักหน้อยเนาะเจ้า ก็จะประมาณนี้เจ้า ถ้าข้าวคั่วนักหน้อยก็จะมีหันผักหันหยังนักหน้อยเจ้า หอมๆ เลยเจ้า นี่ไก่เป๋นติ้นเป๋นติ้นเลยเจ้า เจ้า กำใหญ่ๆ เลยเนาะเจ้า ข้าวคั่วเน้นๆ เลยเจ้า เก็บไว้กิ๋นบ่หมดก็เก็บไว้แจ้ตู้เย็นได้เจ้า เอามาอุ่นแหมวันหลายวันได้อยู่นะเจ้า นี่ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเนาะเจ้า ฝากคลิปต่อไปตวยเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้า